แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ นายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทอง เมื่อบ่ายวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที นายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยนางพัชรี อารยสกุล ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คณะผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านนิติยา พงษ์พานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นางศิริวรรณ ปราศจากศัตรู สสระบบบัญชีรายชื่อจังหวัดแพร่ และคณะได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ นายศิวัช ฟูบิน กล่าวต้อนรับว่า ด้วยสถานการณ์ทางสังคมในพื้นที่อำเภอสูงเม่น เพื่อทราบพอสังเขปดังนี้ อำเภอสูงเม่นมีพื้นที่ประมาณ สามร้อยหกสิบหกจุดแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสาม แห่งประกอบด้วย เทศบาลตำบล หนึ่ง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สิบสอง แห่ง มีประชากรจำนวน หกหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเอ็ด คน จำแนกเป็นชาย สามหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบแปด คน เป็นหญิง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสาม คน จำนวน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการทำอุตสาหกรรมครัวเรือน ทำเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ในครัวเรือนจากไม้ โดยเฉพาะไม้สัก ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ นายเสรีเวียงนาค นายกอบต.เวียงทอง ประธานศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทอง กล่าวรายงานการดำเนินงานศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทองว่าการขับเคลื่อนศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทอง โดยศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทองได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาและการบริการสวัสดิการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน สามารถเข้าถึงสวัสดิการสังคมได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม เป็นการพัฒนาและยกระดับศูนย์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่ตำบลเวียงทองได้แก่ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ และศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ให้เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือในการบริการสวัสดิการสังคมสำหรับคนทุกช่วงวัย ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทองได้ดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วน แต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทอง ซึ่งคณะทำงานมีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการที่ปรึกษามีหัวหน้าส่วนราชการเช่น นายอำเภอสูงเม่น หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่จังหวัดแพร่ และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นต้น มีหน้าที่ให้คำปรึกษาคณะกรรมการต่างๆให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย สอง คณะทำงานมีนายเสรีเวียงนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงทองเป็นประธานคณะทำงาน และมีผู้แทนจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ตำบลเวียงทองร่วมเป็นคณะทำงาน มีหน้าที่กำกับดูแลให้คำปรึกษาเสนอแนะ และแก้ไขปัญหาในการดำเนินงาน ในปัจจุบันตำบลเวียงทองมีกลุ่มเป้าหมายต่างๆที่อยู่ในความดูแลของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทองดังนี้ เป็นเด็กจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง คน สตรีจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ด คน ผู้สูงอายุจำนวน หกพันสองร้อยแปดสิบสาม คน และคนพิการจำนวน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คน ทั้งนี้ตำบลเวียงทองจะได้ใช้กลไกศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทองในการดูแลกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม นายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดป้ายศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทอง เยี่ยมชมสถานที่จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทอง และคณะผู้บริหารมอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉินจำนวน สองร้อย ครัวเรือน รวมไปถึงมอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนจำนวน ยี่สิบ ครัวเรือน หลังจากนั้นได้เยี่ยมชมสถานที่จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเวียงทอง การดำเนินงานของสภาเด็กและเยาวชนตำบลเวียงทอง กิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน การดำเนินงานของกลุ่มอาชีพสตรีในพื้นที่ตำบลเวียงทอง กลุ่มปักผ้าซิ่นด้นมือ สัญลักษณ์เมืองแพร่ กลุ่มแปรรูปอาหาร กลุ่มปักผ้าด้นมือ การดำเนินงานของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเวียงทอง กิจกรรมผลงานดนตรีพื้นบ้านผลิตภัณฑ์แกะสลักสบู่ ไม้กวาด พิมพ์เสนน้ำ หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และคณะผู้บริหารได้เดินทางไปศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองแพร่ต่อไปค่ะ
กระทรวงพัฒนาสังคมหรือพมมีห้าคน วันนี้อธิบดีมาหมดครับทั้งห้าคนครับ ผมมีท่านผู้ตรวจและท่านรองปลัดวันนี้ก็มาหมดครับ ผมมีหัวหน้าสำนักรัฐมนตรีมาด้วยครับ ที่ไม่ได้เอามาคือ ฉะนั้นวันนี้มาเพื่อมาดูความเรียบร้อยและความคืบหน้าของพี่น้อง แม่ติ๊กสสศิริวัฒน์ปราศจากศัตรูก็บอกว่ายังไง อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ก็มานะ ก็บอกว่าไม่มาไม่ได้หรอก เพราะว่าต้องกินข้าวเฟอร์นิเจอร์ไม้ทั้งหลาย มาจากเวียงทองสูงเม่นทั้งหมดครับ นายกนั้น ได้พูดไว้ สุดท้ายนี้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้คุ้มครองพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัย ที่สิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ แล้วก็ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยทุกครัวเรือนแล้วก็มีสติช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับโชคดีครับขอบคุณครับ
จับไว้ก่อน
ขอเรียนเชิญคณะ
ใจใจส่งก่อนดิ
สมาชิกสภาอบตครับเรียนขอเรียนเชิญครับจะได้ถ่ายรูปนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ ที่ด้านหน้าและคณะผู้บริหารนะครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับ ที่ท่านมารับนะครับเขาจะโอนเข้าบัญชีนะครับจะโอนเข้าบัญชี
เอายัง เอายัง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นะครับบริเวณตอนนี้ท่านรัฐมนตรีนะครับและคณะผู้บริหาร
นี่คือสบู่
ครับสบู่เป็นงานต่อยอดเพื่อเก็บงานให้ได้นานขึ้นครับของสดเราจะเก็บไม่ได้ครับถ้าจัดตรงนี้ก็เสร็จ
ดีมากเลยตั้งนี้ไม่ได้
ตั้งได้ครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราส่งตังค์มาให้เดี๋ยวไปตั้งไว้ที่หน้าห้องเรา ห้าพันห้า เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เป็นจองไว้นี่นะเดี๋ยวเอาจองนี้แล้วเดี๋ยวให้ตังค์ครับแล้วให้ตังค์ อ่าขอสีเข้มสีสีเข้มมาที่ไหนได้ไหม
ได้ครับ
สีสีเงี้ย
ได้ครับ เป็นสบู่สีชมพูแบบนี้ได้ครับ
ผู้สูงอายุด้วยกันตั้งแต่เกิดมานะครับ เด็กจะได้ก็ ถึงที่ได้รับการปกครองนะครับความไม่มั่นใจ ในการสังคมนะครับให้การมั่นคงของชุมชนนะครับ การเกิดนะครับให้กับผู้สูงอายุผู้พิการผู้สูงอายุนะครับ
ทุกอย่าง คือเป็นตัวแทนของรัฐมนตรีตัวแทนของท่านปลัดสังคม และวันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของรัฐบาลทั้งหมดเพราะท่านนายกนั้นให้ทุกกระทรวงขอให้ถือเป็นงานของรัฐบาล ดังนั้นศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่ดูแลพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับ ในจังหวัดแพร่รัฐบาล ท่านนายอำเภอก็ต้องรับผิดชอบในระดับอำเภอ ว่าเรื่องที่พี่น้องนั้น ดูแลศูนย์ไว้แล้วไม่ได้ใช้ไม่ได้ดูแลใครพี่น้องนั้นต้องมาทุกสุขทั้งหลายมาดู ถามว่าศูนย์นี้เนี่ยมี วิธีวัดความสำเร็จอะไรบ้างหนึ่งครับว่าไม่ได้เรียนหนังสือเพราะไม่มีตังค์ รัฐบาลนี้ทุ่มเทเงิน นอกจากนั้นแล้ว สวัสดิการทั้งหลาย พี่น้องต้องเข้าให้ถึง เคยทราบไหมว่าเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ย มีสิทธิอะไรบ้างปากต่อหัวทุกคนทุกปี นี่คือเงินที่รัฐบาลนั้นดูแลประชาชน นอกว่าวันนี้ประเทศไทย ทำได้ดีกว่าทุกประเทศประสงค์บุญเชยเนี่ยมาช่วยนะครับช่วยหาของสวยไว้รับแขกใครไปบ้านผมที่พิษณุโลกก็จะเห็นนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ของแพร่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านพี่น้องนี้คือผมมาในฐานะตัวแทนรัฐบาล ตัวแทนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็กำกับดูแลกระทรวงพมเช่นเดียวกันนะครับ นั้นฝากความรักความห่วงใยมากับพี่น้องจังหวัดแพร่ ท่านฝากมาบอกว่าผมทำงานคนเดียวไม่ได้ การปฏิรูปบ้านเมืองต้อง ประกอบด้วยคนทุกหมู่เหล่า